สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ทั้งช่อง woy-y-tv YouTube ก็ woy-y-tv YouTube ก็ woy-y-tv TikTok ก็ woy-y-tv เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เจ้าชายจะให้ข้อคิดก่อนที่จะไปกากบาทเลือก พรรคการเมืองคือเลือกนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ และ กากบาท เลือกสสแบบแบ่งเขตในบัตรสีเขียว คืออย่างนี้ท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็น EP ที่ 1ก็แล้วกัน นะครับ เรื่องของการ หาเสียง ท่านผู้ชม เห็นพรรคการเมืองเนี่ยมุ่งเน้นไปเรื่องของการ ไม่โกง ไม่เทา ไม่เอาคอร์รัปชัน แทบจะทุกพรรคการเมือง เปิดตัวขึ้นมาปุ๊บนะฮะ ปราบสแกมเมอร์ ไม่เอาเทา สิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้นะครับ พรรคการเมืองสีน้ำเงิน ปราบสแกมเมอร์ ตั้งสตินิดหนึ่งท่านผู้ชมครับ ย้อนกลับไปคิด ไม่ว่าจะเป็นปราบคอลเซ็นเตอร์ นายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร เคยขอร้องให้คุณอนุทินชาญวีรกูลพรรคสีน้ำเงินนี่นะ แต่คุณจะเลือกใครหรือไม่เลือกใครแล้วแต่คุณนะอันนี้ฝากไว้ให้คิด คุณอนุทินมีสิทธิ์มีอำนาจเต็มในฐานะเจ้ากระทรวงมหาดไทย ตัดอินเทอร์เน็ต พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกสแกมเมอร์ที่เข้ามาหลอกลวงเงินของคนไทยนี่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งพม่าฝั่งเขมรฝั่งลาวก็แล้วแต่ นะครับ คุณอนุทิน นิ่งเฉย เฉไปใช้มานะครับแต่พรรคของคุณอนุทิน ไปดูป้ายหาเสียงวันนี้ผมขับรถผ่านเอาปราบสแกมเมอร์ ปราบเทา แต่รู้ไหมว่า ข้อกล่าวหาที่ไปในตัวของคุณอนุทินเองเนี่ยนะครับ เรื่องของ โกงฮั้วเลือกตั้งสวมีหมายเรียกอยู่ มีความชอบธรรมไหม มีความชอบพอไหมครับท่านผู้ชมครับคิดนะ ไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีนะผมถามในฐานะผมเป็นประชาชน ข้อที่2ครับกรณีเขาเรียกร้องให้ คุณอนุทินเนี่ยจัดการกับเขากระโดงเพราะว่าเป็นที่ของพระเจ้าแผ่นดินและการรถไฟเนี่ย แม้กระทั่งอนุญาการตุลาอะไรต่างๆทางกฎหมายเนี่ยเขาสั่งให้ยึดกลับคืนแล้วนิ่งเฉย คุณจะเลือกยังไง ปราบสแกมเมอร์แต่มีอยู่วันหนึ่งบริษัทสแกมเมอร์ไป เปิดอยู่ในตึกชิโนไทยของคุณอนุทิน เกี่ยวหรือไม่ใช่หรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมฝากให้คิด นะครับ ต่อมาที่สาธารณะ คุณอนุทิน เอาไปรวมไว้อยู่ในรันเวย์ตรงปากช่อง ให้คิดนะครับ ปราบสแกมเมอร์แต่มีบริษัทสแกมเมอร์ไปตั้งอยู่ในบริษัทของเครือ วงวานว่านเครือนามสกุลของคุณอนุทิน คือชิโนไทย เขาไปเช่าก็ได้นะครับอาจจะไปเช่าตึกอยู่ก็ได้ ปราบทุนเทา บ่อนการพนัน นายกอุ๊งอิ๊งไปตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ต แล้วคุณอนุทินก็ออกจากการร่วมรัฐบาลนั่นคือทุนเทานะ บ่อนคาสิโนทั้งหลาย พอคุณอนุทินมาเป็น นายกได้รับโหวต ตอนนั้นนะครับยังไม่ได้โปรดเกล้าด้วยตกตอนเย็นนะฮะ ด่านเปิด ไป เยาะเย้ยในพรรคของคุณอนุทิน บอกทหารขาขาด ถ้ามีพรรคของคุณอนุทินขาไม่ขาด วันนี้ทหารขาขาดเยอะไหม ฝากให้คิดนะครับ น้ำท่วมภาคใต้ ตัวของคุณอนุทินเองเนี่ยพรรคน้ำเงินทั้งหมดเนี่ยนะครับ บอกว่าเก่งนักเก่งหนานี่นะ จนพ่อแม่พี่น้องภาคใต้มาเรียกร้องจะไม่เลือกพรรคสีน้ำเงิน จะไม่เอาพรรคภูมิใจไทย วันนี้เจ้าชายก็มายืนยันอีกทีหนึ่งไม่ใช่แค่พรรคภูมิใจไทยนะ พี่น้องภาคใต้ทั้งหมดเลยครับ ประกาศจะไม่เอาคุณอนุทินไม่เอาพรรคสีน้ำเงิน งานนี้เป็นการวัดกันถ้าพ่อแม่พี่น้อง ยังเลือกพรรคสีน้ำเงินขึ้นมาทางภาคใต้แสดงว่าท่านพูดพล่อยๆ บ้านเราเรียกว่าปากหมานะ พูดไปอย่างนั้นแหละ มือถือสากปากถือศีล ปากกับใจไม่ตรงกัน แต่ถ้าท่านปฏิบัติได้ทำได้จริงไม่เอาพรรคสีน้ำเงินหรือทางภาคใต้ ผมจะกราบหัวใจงามๆพ่อแม่พี่น้องถือว่าท่านเป็นคนพูดเองนะผมไม่ได้ไปเรียกร้องนะแต่ท่านเป็นคนพูดเอง ต่อมาหลุมยุบหน้าโรงพยาบาลวชิระ